ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยทุกข์ ยิ่งจมและยึดติดกับทุกข์ ยิ่งทุกข์มาก ฝึกมองตามจริง มีสติ รู้ปล่อยวาง ทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป การเดินทางคืออะไร คือการค้นหาตัวตน หรือการพบเจอเพื่อนใหม่ คือสถานที่ใหม่ คือความรู้สึกใหม่ คือโลกใหม่ เราตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้มากมาย คำตอบจะไม่สำคัญอะไรเลย ถ้าคุณไม่ได้ออกไปสัมผัสด้วยตัวคุณเอง สิบเก้า เมษายน ชีวิตผมได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง การออกเดินทางไปตามสิ่งที่หัวใจตัวเองรัก สิ่งที่ผมมีคำตอบในหัวใจตัวเอง คือการไปสัมผัสเรื่องราว สถานที่ และตำนานความเชื่อในที่ต่างๆ ความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องนาคานาคี ความเชื่อที่ยังคงงดงาม ความเชื่อของคนที่ศรัทธาพญานาค นี่คือวันพระที่ผมมีความอยาก อยากออกไปหา ไปพบ ไปเจอ สิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่ไม่มีหลักฐานมายืนยันว่า รูปกายทิพย์ของเหล่านาคราชคือแบบไหน ก่อนออกเดินทางผมได้แวะกินข้าวที่ร้านเพื่อนผม ที่นี่มีพญานาคที่เจ้าของร้านตั้งไว้บูชาครับ การกินข้าวใกล้กับรูปปั้นพญานาคของผม มันเป็นอารมณ์ที่สุขไม่ใช่น้อยเลย เส้นทางจากเดชอุดมถึงวาริน คือสองอำเภอที่เชื่อมต่อกันในจังหวัดอุบลราชธานี วิถีชีวิตผู้คนที่นี่มีความเรียบง่าย มีความชัดเจนในการดำเนินของชีวิต ไม่รีบเร่งมาก ไม่แข่งขันกับใคร ตัวผมเองก็เช่นกันครับ ค่อยๆเดินทางตามความอยากของจิตใจ ผมใช้เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงเศษๆก็มาถึงสถานที่ที่ผมอยากมาครับ ที่นี่วัดพระธาตุหนองบัว ที่นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่คือสถานที่แห่งพระศาสนาอย่างแท้จริง สิ่งที่บ่งบอกถึงการได้มาเยือน คือความสุขของหัวใจที่มอบให้ร่างกายของผู้ชายธรรมดาคนนี้ที่ชื่อหนึ่งนาคา ผมเพลินใจกับสถานที่ ผมปิติที่ได้มา ถ้าบอกความรู้สึกคือการข้ามผ่านดินแดนเข้ามาอีกภพหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนา พระธาตุ วิหารโบสถ์ ศิลปะต่างๆที่แลดูสวยสดงดงามมาก นี่หรือเปล่าคือสิ่งที่ผมอยากออกมาเจอ อารมณ์แห่งความสุขมันเกิดขึ้นได้ทันที วัดคือสถานที่ร่มเย็น วัดคือสถานที่ที่มอบเรื่องราวของการขัดเกลาจิตใจได้ดีที่สุด ผมเห็นผู้คนมากมายเดินทางมาไหว้องค์พระธาตุนี้ ดอกไม้ ดอกบัว สัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนา ที่ประกอบกับคนที่น้อมมาสักการะบูชา มันคือภาพที่มีมนต์เสน่ห์ไม่ใช่น้อยเลยครับ ความเงียบสงบ มันเริ่มคืบคลานเข้ามาจิตใจผม ทีละเล็ก ทีละน้อย นี่คือสัจธรรมความจริงของสถานที่แห่งนี้ ที่ไม่ต้องใช้คำสอนได้เลย มาขัดเกลาจิตใจ แต่มันรับรู้ได้ด้วยตนเองว่า เราสงบในดินแดนแห่งนี้ที่ชื่อว่า พระธาตุหนองบัว วัดพระธาตุหนองบัวเป็นวัดราชนิกายธรรมยุต ตั้งอยู่กิโลเมตรที่สามถนนธรรมวิถี แยกจากถนนชยางกูลไปทางทิศตะวันตก ประมาณ ห้าร้อย เมตร มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบ ไร่ หนึ่งงาน สิบเก้า ตารางวา เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ คือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ ยี่สิบห้า ทศวรรษของพุทธศาสนาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นั้นได้จำลองแบบมาจากเจดีย์ที่พุทธคยาประเทศอินเดีย เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุรอบองค์พระธาตุเป็นกำแพงแก้ว ซึ่งทั้งสี่มุมของกำแพงแก้วได้ประดิษฐานพระธาตุเจดีย์ขนาดเล็กอีกสี่องค์ ภายในองค์พระธาตุมีประตูทางเข้าทั้งสี่ด้าน พระธาตุองค์เดิมมีขนาดกว้างด้านละห้าเมตร สูงประมาณสิบเจ็ดเมตร เมื่อสร้างใหม่ครอบองค์เดิม คือพระบรมธาตุที่เห็นในปัจจุบันมีขนาดใหญ่มาก ฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละสิบเจ็ดเมตร สูงห้าสิบหกเมตร เสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ด้านหลังของพระบรมธาตุเป็นที่ตั้งของศาลาการเปรียญ ซึ่งใช้ประกอบพิธีกรมทางศาสนาและประเพณี กลุ่มของฆราวาสจะรวมอยู่ด้านหลัง ซึ่งเป็นกุฏิที่สร้างอยู่ในสภาพแวดล้อมธรรมชาติ ซึ่งเป็นป่าโปร่ง ส่วนกุฏิของแม่ชีจะแยกพื้นที่ไปอยู่นอกวัด เรามักได้ยินอยู่เสมอว่าปีนี้นาคให้น้ำเท่าไหร่ กี่ตนกี่ตัวฝนฟ้าดีหรือไม่นาคให้น้ำสร้างความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพชีวิตทั้งปวง โดยพญานาคที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ใต้น้ำตามคติอินดูพญาอนันตนาคราชแท่นบรรทมของพระนารายณ์ที่นับถือเทพเจ้าทั้งนี้ พญานาคเปรียบได้กับท้องน้ำทั้งหลายในจักรวาล นาคมีอิทธิฤทธิ์บันดาลให้ฝนตกหรือไม่ตกก็ได้ ตลอดจนสามารถแปลงกลายเป็นเมฆฟ้าฝนได้พญานาคเป็นที่มาของแม่น้ำต่างๆอันหมายถึงผู้รักษาพลังแห่งชีวิตทั้งหลาย ตามความเชื่อของชาวพุทธเทวดาแห่งน้ำคือวรุณและสาคร ที่ต่างก็เป็นจอมแห่งนาคราช นอกจากที่เกี่ยวข้องกับน้ำบนโลกแล้ว นาคยังคงเกี่ยวข้องกับน้ำในสวรรค์อีกด้วย คนโบราณเชื่อว่าสายลุงกับนาคเป็นอันเดียวกันที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ข้างหนึ่งของลุงจะดูดน้ำจากพื้นโลกขึ้นไปข้างบน เมื่อถึงจุดสูงสุดก็จะปล่อยน้ำลงมาเป็นฝนที่มีลำตัวของนาคเป็นท่อส่งน้ำ แล้วพญานาคที่วัดพระธาตุหนองบัวที่ผมยืนตะลึงถึงความงดงามยิ่งใหญ่นี้ มีพระนามว่า ท่านย่ากลีบมณีเกตนาคินี ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่า พญานาคฉัพพยาปุตตะ ตามตำนานพญานาคในตระกูลฉัพพยาปุตตะนี้หรือตระกูลสีลุงส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบชลาพุชะคือกำเนิดจากครรภ์มีถิ่นอาศัยที่นครบาดาลใต้ดินในป่าลึกหรือบนภูเขาเป็นพญานาคที่มีลักษณะสวยงามมาก เนื่องจากนาคที่จัดอยู่ในตระกูลนี้มีหลายสีด้วยกันกล่าวคือหากไม่ได้มีกายสีทองสีเขียวหรือสีดำ ก็สามารถจัดอยู่ในตระกูลนี้ได้หมด และพญานาคบางตนยังมีเกล็ดหลายสีในตัวอีกด้วย นาคตระกูลนี้ส่วนใหญ่จะมีกายสีเลื่อมลุ้ง สีโกเมนเป็นตระกูลที่พบได้น้อยและยังมีถิ่นที่อยู่ที่ลึกลับอีกด้วย การที่ผมหนึ่งนาคาได้พบเจอองค์ปู่องค์ย่าที่สร้างขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่สมบารมีเพียงนี้ นี่คือการเดินทางที่คุ้มค่าของผมครับ ผ่านบายสีพร้อมเครื่องสักการะที่เตรียมไว้กราบไหว้พญานาค บ่งบอกถึงแรงศรัทธาที่เต็มเปี่ยมของผู้คน วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองซึ่งอธิบายได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองหรือนอกเมืองชนบท ทุกคนต่างมีพื้นฐานทางความเชื่อที่ใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะเรื่องนาคที่ยังคงเฝ้าปกป้องรักษาพระพุทธศาสนามานานนับ สองพันห้าร้อย ปี แล้วพวกคุณล่ะครับ รู้สึกศรัทธาแบบไร้เหตุผลและรักเหล่านาคราชที่จะเป็นแรงยึดเหนี่ยวให้ดำเนินชีวิตต่อไปหรือไม่ ความศรัทธาที่ตั้งมั่นในหลักของพระพุทธศาสนาจะนำมาซึ่งความสุขเสมอ
และผมนั่งอยู่ตรงนี้คือ เป็นองค์ย่านะครับ แล้วก็เป็นตระกูลฉัพพยาปุตตะ เป็นพญานาคที่องค์ใหญ่มาก และต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่านี่คือความรักความศรัทธาในองค์ปู่องค์ย่าพญานาค ที่ผมเดินทางที่มาที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ซึ่งมีองค์พญานาคที่สูงและก็ใหญ่มากที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้ผู้คนให้ความเคารพศรัทธาครับ